สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสู่หมอสุวรรณเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ ท่านแม่กำลัง ทำอะไร
สบายดีพี่น้อง บวกอัน จำนวนเงินที่ซื้อให้นักเรียนเลี้ยงเด็กๆนะพี่น้อง
ยังนะบ่ได้ยิน
อันบวกจำนวนเงิน เลี้ยงเด็กๆเดือนวางที่แล้วนี่ลงบัญชีไว้ เดือนผ่านมาบ่ได้ลงแล้วบ่รู้จักกำหนดบาดนี้ว่ายังเท่าใดเหลือเท่าใดเดือนนี้เลยมาลงไว้คักแน่
อืม
โดยตรงเลยซื้อหยังมาให้เพิ่นก็ ลงไว้ลงไว้
เด้พี่น้อง
แยกให้เพิ่น
น้ำตาล
สิบห้า
เส้นข้าว เส้นข้าวเปียก
ขนม
อิหยังลงเบิดพี่น้องสามโลสามโล
อืม
แต่ละมื้อเด้อซะ
บ่ได้บ่ได้เว้าบ่ได้เอาแต่ละมื้อเอาแบบซื้อมาเป็นแพ็คให้นักเรียนโดยตรงเลยบ่ได้
อืม
แบบตัวบ่ได้อันเข้าร้านขาย
หมูยอหนึ่งแท่ง
หมูยอก็บ่ได้ขายนี่เอามาให้
ลูกชิ้นแดงหนึ่งโล ไข่ไก่สิบฟองอิหยัง น้ำมันพืช
อืม
ลูกชิ้นแดง ข้าวเปียกเส้นดีโด้ แล้วก็ไก่เนื้อไก่นะพี่น้อง
ไข่ หมูยอ
หมูยอลงได้ว่าแต่ละมื้อพี่น้องพี่น้อง
อืมเอามาให้เขาเจ้ากินเด้
มีรายการแต่ละมื้ออิหยังคืออิหยังสามสิบสามสิบเอ็ดอิหยังนี่
ละเลขลำดับมันซื่อๆ
ไม่ใช่หนึ่งอยู่ใช่ซะ
พี่แล้วพี่บัญชียาวเหยียดพี่ตัวนี้นั่น อัน อิหยังบิลเออบิลของร้านค้าตัวนี้นะ
เออ
ของเด็กของเด็กนี่นี่สิแม่นเบิดนี่นี่ในโต๊ะอ้อมวงเมียนนี่ก็ของเด็ก ตัวบ่ได้อ้อมวงนี่ของนอกนี่บ่ได้เอาเข้านี่นี่ของนอก
อิหยังคือเขียนติดหนี้วะนี่
เออ ตัวอ้อมวงน่ะบ่ได้ ตรงของเด็ก เหาะใช่เลยเสียของ อ่ะคือสิบห้าลายแท้
บวกซ่าอีหลี
บวกซ่าหัวบ่ไว อ่าน อย่าคิดเลขบ่ไว
สบายดีพี่น้อง ฮอดสิบห้ายัง
อันนี้ก็สิบเจ็ด
อืม
เจ็ด
ฮะ
เจ็ด
จะไม่เก็บนะ
อ่า เจ็ดอะละอะไรสิบเจ็ด สิบหก สามเจ็ด สิบ สิบ
พี่นะ
เออแม่นเบิดนี่ บัดนี้ สี่ห้า ความเอาตัวสี่ สามแปด เก้า สิบสอง สิบห้า สิบห้า เศร้าห้า สิบแปด เศร้าเจ็ด เศร้าหก เศร้าสี่ สิบเอ็ด เก้า สามห้า สามสอง สิบ
อืม
สิบ
เลย
สมบัติ
อืม
และ
โอ้บ่ได้บ่ได้
โอ้โห เครื่องคิดเลขตายแล้วคะแนนนี่นะเน่าแท้
แล้วพี่น้องเลย เครื่องคิดเลขได้เครื่องคิดเลขอะไรนะ มันอารมณ์เลย แต่ไล่ไว้แล้วพี่น้องประมาณ หกพัน
ตกอยู่
ประมาณนี้แหละ ตกเท่าไหร่
ตกประมาณ สองล้าน
พี่พี่กล้องอยู่พี่
ประมาณอยู่สองล้านกว่า
มันเก็บสองล้าน สองล้านก็ประมาณหกพัน
เงินเงินบาทพันปลาย
เจ็ดพัน เจ็ดพันปลายทั้งหมดประมาณนี้แหละ ไปแล้วพี่น้องเดือนหนึ่งประมาณเจ็ดพันปลาย เครื่องคิดเลขกัน
ก็พักเอาไว้
เครื่องคิดเลขมันนะเครื่องช่วยพี่น้อง
ซื้อมาเบิด บ่ทันได้พ่ออันสองเดือนสำหรับพี่น้องเอ้ย
เงินไก่ก็ไปเอามาเรียบร้อยพี่น้อง ก็อีเมลก็เลือเรือนหนึ่ง หมดพันสำเร็จนี่ใช่ไหมเนี่ย สามร้อยนี่มันก็
สามร้อย
ได้แปดพันบาท
เออบ่ฮอดก็ว่าบ่เป็นแหละ เฉลี่ย
ฟังดังแน่
คะแนน บ่ฮอดก็บ่เป็นหยังคะแนนว่าได้ให้เด็กๆกินละพอ พี่น้องเอ้ย
เดือนหนึ่งพี่น้องสามร้อยเนาะพี่น้องขอบ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณใน อ้ายใหญ่เราอะไรกับสมาคมหลาย เสียอารมณ์น้องเขียวขี้เหล็ก
ของแม่ซื้อพี่น้องเอ้ย แต่ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อสมาคมทุกท่าน ที่ได้เป็นกำลังใจให้ ให้แม่และก็เป็นสะพานให้เด็กๆเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ตลอดไปเลยทุกๆคนสาธุ
ไก่ก็บ่มีหยังสิตอบแทนเนาะแล้วก็นอกจากคำว่าขอบใจแล้วก็คลิปวิดีโอเนาะแล้วก็ให้ได้เป็นสะพานบุญเนาะให้พ่อแม่พี่น้อง ผ่านผู้ใหญ่เนาะหลายๆคนเนาะอยู่ทาง USA เนาะพี่น้องไก่ก็ดีใจเนาะที่ได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นส่วนไอ้เพิ่นก็บอกอยู่ว่า ให้มาคำนวณมาเบิ่งเนาะว่าเงินที่ให้ไปเนาะทุกเดือนแต่ละเดือนน่ะเลี้ยงเด็กๆน่ะก็คือแบบมันพอบ่หั้นน่ะพี่น้องก็คือพอเนาะพี่น้องพออยู่ สามร้อย
พอพี่น้องพอ
สามร้อยเหรียญอยู่สิเหลืออยู่ประมาณคร่าวๆไว้ประมาณ หกเจ็ดร้อย บาทเนาะพี่น้องก็ให้ค่าแรงเพิ่น หกเจ็ดร้อย บาทแล้วก็ก็สิแบ่งให้สาวนางเท่าใดบัดนี้
กันเหลือหกเจ็ดร้อยคนละสองสามร้อยนี่แหละ
อืม
<laughs> พอได้ค่าบัตรเติมเงินพี่น้องของสาวนางให้เพิ่นพ่อเพิ่นบอกค่าเมื่อยเพิ่นว่าซั่นซะแม่นี่นั่นบ่ได้อิหยังกะยาขอให้แต่ว่าได้เป็นสะพานบุญให้เด็กๆก็มีแฮงแล้วก็ดีใจแล้วเดี๋ยวนี้เห็นเด็กๆกินแบบจุจุนี่ก็โอ้ยดีใจหลาย
เพิ่น คือแบบว่าถ้า
มีแต่แซ่บแซ่บ
เด็กน้อยมา
แม่ก็
เด็กน้อยมากินแบบหลายๆน่ะดีใจเด้อพี่น้องเอ้ย
ดีใจแม่ก็ไปนั่งเบิ่ง
ถ้าเราถ้าเด็กน้อยบ่มากินน่ะเราก็แบบเครียดได้คือกันนะถ้าเด็กน้อยมากินแล้วเออกินแบบแซ่บเนาะกินแบบนัวอืม
ก็ดีใจ
คือว่าอืมเราแบบเฮ็ดให้เขากินแบบ
เฮ็ด
เขาพอใจเนาะพี่น้องเราก็พอใจ
เพิ่นว่าโอ้ยแซ่บ
และบางบางเพลนี่น้องๆเราบ่ได้มาพี่น้องบางเพลนี่
บ่ได้มาเพิ่นโรงเรียนบ่ได้เข้าเพิ่นมาบอกก็เลยแจกดีโดกับขนมให้เพิ่นพี่น้องเพิ่นมาบอกข่าวว่าบ่ได้เข้าโรงเรียน
เพราะว่านายครูเพิ่นไปประชุม ไก่ครับขอให้พี่น้องทุกๆคนเด้อทุกๆท่านเด้ออยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงโชคหมานร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อสุผู้ทุกคน
และขอบใจอีกเทื่อเนาะยัง
ไก่ก็บ่รู้สิ
อืมยังได้เว้าบ่เป็นนี่แหละเว้าแต่ความเก่าพี่น้องเอ้ย
เว้าหยังหลายเนาะ ขอให้ เงินไหลนองทองไหลเข้าเด้อพี่น้องทุกคนจั่งใดก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำมื้อนี้ก็อากาศก็เย็นอีกแล้ว
อันก็บ่หนาวก็บ่อันนั้นดอกพี่น้องเอ้ยลมมาสิเย็นๆจักหน่อยพอดีพอดีอยู่อะนะคันว่าร้อนก็มันบ่เป็นตาอยู่เนาะหนาวหลายก็บ่เป็นตาอยู่อันนี้พอดีมื้อนี้น่ะบรรยากาศดีสีครึ้มๆคันว่าฝนสิตกก็บัดบ่แม่นอีกลมโหยๆอยู่จั่งใดก็จั่งใดก็ขอผากขอบใจทุกๆคนนั่นแหละที่อยู่ในสมาคมหรือบ่อยู่ในสมาคมก็สร้างเนาะพี่น้องเนาะแม่ก็บ่จักความสิเว้าให้อยู่ดีมีแรงส่ำนี้แหละ
ไปใต้ล่องเหนือขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อสุผู้ทุกคนขอบคุณหลายๆ แล้วพี่น้องก็มันไหลบ่ได้อะพี่น้องมันบิลมันยาวเนาะพี่น้องก็บิลตัวจริงนำแล้วก็บิลซื้อซื้อที่บ่มีบิลมานำเนาะก็ยาวยาวหลายเติบเนาะเดือนหนึ่งเพราะว่าเดือนหนึ่งมันมีสามสิบวันพี่น้องก็ซื้อมาไว้ซุมื้อซุมื้อหั้นแหละอันใดขาดบางวันก็บ่ได้ซื้อดอกแต่แต่เราก็ซื้อมาเผื่ออยู่หลายวันอยู่นี่แหละพี่น้องรายการทั้งหมดพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแรงทุกท่านสุขภาพแข็งแรงที่สำคัญเนาะร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องปังๆทุกหม้องทุกบ่อน ไปเหนือล่องใต้ขอให้ตลอดปลอดภัย เงินไหลนองทองไหลเข้าทานมื้อเช้าให้ไหลเข้ามื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง